ใช่ไหมคะ
ก็กระทรวงพลังงานตามระเบียบแบบแผนของทางราชการและนโยบายนะครับ ก็มีร่างของกระทรวงพลังงานที่ส่งให้ครม.เห็นชอบ แล้วก็กฤษฎีกาก็แก้ไขแล้วก็จะต้องเข้าสภา ออกมาเป็นยังไงแล้วก็เดินตามนั้นแล้วก็เตรียมประกาศเชิญชวนที่จะให้ขอสิทธิสำรวจ และผลิตปิโตรเลียมรอบใหม่ตามนโยบายรัฐบาล
ไม่ต้องเปิด
เพราะเรื่องนี้ได้ล่าช้ามาเป็นเวลากว่าปีแล้ว
ไม่ต้องเปิดรับฟังความเห็นแล้วใช่ไหมคะร่างตัวนี้
ไม่ต้องเปิดแล้วครับ
งั้นแสดงว่าร่างของที่รัฐบาลเสนอครั้งนี้จะไม่มีการปรับแก้ไขแม้ว่าทางการ
ก็ถ้าปรับแก้ไขก็ไปปรับในสภา
เอ๊ะวันก่อนที่ร่างยกร่างรัฐธรรมนูญไม่เอาบรรษัท ในฐานะที่เป็นสนชสพช
ผมไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในกรรมาธิการยกร่าง
ค่ะ
นะครับ เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่มีผู้ขอแก้ไขก็เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญนะ ผมว่าสังคมก็ต้องมีการตกผลึกก่อนว่าจะเอาอะไรหรือไม่เอาอะไร แล้วต้องถามผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็นด้วย นะฮะ ผมคิดว่าเรื่องผลประโยชน์ที่จะเข้ารัฐเนี่ย กฎหมายก็ได้วางกรอบกติกาไว้ดีพอสมควรแล้ว แล้วระบบไม่ว่าจะเป็นสัมปทานหรือแบ่งปันผลผลิตก็เป็นการแข่งขันกันโดยโปร่งใส นะครับ ต้องไปศึกษาอ่านร่างให้ครบซะก่อนว่าร่างของกระทรวงพลังงานที่กฤษฎีกาเขาตรวจออกมาเป็นยังไง ถ้าวิจารณ์เราโดยไม่เห็นร่างเนี่ยก็จะเข้าใจกันผิดๆไป นะครับแต่ผมก็ขอยืนยันว่าเรื่องความมั่นคงด้านพลังงานการจัดหาแหล่งก๊าซธรรมชาติให้ประเทศมีใช้ต่อเนื่อง ไปเนี่ยมีความเร่งด่วนประเทศเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้ว ก๊าซธรรมชาติเราเหลือใช้ในปริมาณพิสูจน์ทราบได้ Proof Reserve เนี่ย ไม่ถึง6ปีแล้วนะครับปีที่แล้ว7ปีปีนี้ก็เหลือเพียง6ปี นะครับเราคงรออีกไม่ได้แล้วนะครับเรารับฟังมามากแล้วก็ถึงเวลาเดินหน้าตัดสินใจครับ